สวัสดีครับนี่เรามาอยู่นี่กับซูเปอร์ฮีโร่ของเรานะครับ นี่เปิดโชว์นะครับเปิดโชว์นะครับโอ้ตัวนี้วิ่งดีมากตัวนี้ เอาเอาวิ่งไปไหนเข้ามานักหนาเนี่ยเอาเนี่ย โอ้เดี๋ยวไฟแรงครับตัวนี้เอาเอา เอาเอาเอา เอ เอาเน่โอ้ นี่ตัวนี้ ไปสวยมากครับนี่อ้าวครับตีกลองตีกลอง อ่ามีไดโนเสาร์ตีกลองนี่ อ้าว ตีกลองก็วิ่งดีไหมครับ อ้าวอ้าว อ้าว อ่า ควายของเราควาย โอ้ ควายควาย ควายตัวนี้วิ่งแรงครับวิ่งแรงมากควายควายเดินนี่ครับเดินนี่ครับเดินนี่ครับเดิน เอาช้าง เอาควายเดินครับควายเดินก่อน ควายเดินเอ้ ไทรเซอราทอปส์ triceratops อ๋อมีลิงครับลิง นี่เอา ไอเต้นได้เอาเต้นดิ อ้าวนี่เอาโอ้ เต้นแรงครับลิงตัวนี้ ลิงตัวนี้เต้นแรงครับลิงตัวนี้เต้นแรงครับโอ้ โอ้ลิงแดนมากเลยครับลิงแดนมากเลยครับตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ ลิงตัวนี้เต้นอย่างบ้าคลั่งครับตัวนี้เอาโอ้ เอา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  เต้นมุดกันมาเป็นมั่วแล้วครับตัวนี้เอา เอาเอาเอาโอ้ เอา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  จับใจนะครับจับใจนะครับลิงตัวนี้ครับ โอ้ เอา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  เต้นแรงมากเลยเต้นแรงมากเลยเจ้าลิงเดี๋ยวเจอช้างนะครับ เอาเนี่ย ช้างช้างช้างก็มาครับช้างเอา ช้างไล่ชนลิงด้วยครับเต้นดีนักเป็นลิงเอา เอามันวิ่งหนีครับลิงตัวนี้วิ่งหนีเอาช้างไล่งัดนะครับเอา เอาเอาเน่โอ้ อ๋อเน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย